ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างตลาดขึ้นไม่ไม่ได้เลยเนาะ
อ๋อ ก็คงต้องบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วควรจะต้องมี
ค่ะ
take profit เอ่อสลับออกมาด้วยนะครับ
อืม
คงเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะค่ะ
จริงๆในการวิเคราะห์ของเราที่เขียนในบทวิเคราะห์เมื่อเช้าเรามองว่ามันเอ่อน่าจะเป็นภาพนี้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงไม่ได้สร้างความประหลาดใจอะไร เพราะว่าเมื่อวานต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นโดดเด่นมากนะครับวันเดียวบวกไป
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ กว่า
ค่ะ
ซึ่งในภาวะที่เราเพิ่งผ่านการปรับฐานครั้งใหญ่มา ก็คงต้องบอกว่าเอ่อเมื่อวานเป็นอะไรที่น่าเอ่อพึงพอใจมาก เพราะฉะนั้นตรงการขึ้นแรงๆเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นที่จะต้องมีการเอ่อ
ค่ะ
take profit หรือขายทำกำไรระยะสั้น
อืม
ของบางส่วนสลับออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็เลยเกิดเอ่อวันนี้ให้เห็นได้ครับ
อืมค่ะกลยุทธ์คือยังไงถ้ามันถอยแบบนี้แล้วค่ะ
เออจริงๆก็คิดว่าไม่น่ากังวลอะไรนะครับ เพราะว่าในเอ่อรีวิวภาพใหญ่กันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมก็เชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะผ่านจุดเอ่อต่ำสุดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราอาจจะเอ่อเริ่มที่จะหนีโซนที่เป็นเอ่อ bottom ขึ้นมานะครับเอ่อแล้วก็ในส่วนที่เหลือของปีนี้เนี่ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับพอดีมีการไป
อืม
present ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เกี่ยวกับภาพรวมตลาดและกลยุทธ์การลงทุน ก็ได้เน้นอยู่ในสไลด์ presentation เลยว่าเรามองว่าตลาดเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วในการปรับสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็เชื่อว่าส่วนที่เหลือของปีนี้เนี่ยเราน่าจะมีโอกาสได้เห็นตลาดหุ้นไทยมีโอกาสปรับตัวขึ้นกว่าสูงกว่าระดับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็เป้าหมายของ
อืม
เซ็ต Index ใหม่เนี่ยเรา ปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุดสำหรับส่วนที่เหลือของปีนี้นะครับจากเดิมที่เราเคยให้ หนึ่งหกแปดห้า นะครับซึ่งแต่ หนึ่งหกแปดห้า ก็เป็นอะไรที่เราคิดว่าไม่ได้เอ่อไม่ไม่บรรลุเป้าหมายนะครับเพราะว่าจริงๆในครึ่งปีแรกเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด ซึ่งห่างจาก หนึ่งหกแปดห้า ที่เราเคยให้เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ก็นิดเดียวเองนะครับแต่ด้วยความที่ ตัวแปรบางอย่างที่เราเห็นมันเปลี่ยนแปลงไปในช่วง ถัดจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสเงินเงินลงทุนต่างชาตินะครับหรือ Fund Flow เนี่ยนะครับตอนหลังมันเป็น Capital Outflow ประเทศไทยนะครับด้วยแรงขายนักลงทุนต่างชาติ แสนกว่าล้านนะครับแล้วก็ประกอบกับเรื่องปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ ในประเทศบางตัวที่ ดูเหมือนว่า เคยเป็นตัวแปรที่หนุนการเติบโตเศรษฐกิจไทยได้อย่างแข็งแรงเนี่ยมีลักษณะแผ่วลงในระยะสั้นนะครับทำให้เรามีการ ปรับเปลี่ยนมุมมอง ต่อเรื่องของทิศทางตลาดนะครับว่าเป้าหมายเนี่ยมันจะ ปรับขึ้นไปได้แต่ว่าจะไม่ถึงจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด เมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ เราจึงได้รีวิวตัวเป้าหมายลงนะครับ
อืมค่ะภายในปีนี้นะคะ
ในปีนี้ครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าความหวังที่เราจะเห็นดัชนีเพิ่มจากปัจจุบันอะนะล่าสุดนี้มันหนึ่งสามหนึ่งหกอะไรอย่างเนี้ยนะครับก็อีกราวๆสองร้อยจุดถ้าดัชนีจะปรับขึ้นไปได้
อืม อื
ครับ
มค่ะค่ะก็ต้องบอกเลยว่าก็ถอยแล้วล่ะนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็คือคือในส่วนที่เหลือของปีนี้เนี่ย อาจจะดูเป็นบวกแต่ว่าความแรงถึงขั้นแบบว่าจะหวังแรงมากๆไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ความหวังของบางคนอาจจะไปยังอยู่ตรงจุดนั้นเราเรา ในมุมมองเรามองว่าอย่างนี้นะครับ ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
โอ้ พี่ปินนะเออ
อืม แล้วอย่างนี้คุณปิ่นแนะนำ
<chuckles>
ครับ
ให้เล่นหุ้นตัวไหนบ้างอะคะ
อ๋อถ้าหุ้นในกลุ่มที่เราเลือกนะครับพอดีในการ present นี่ก็นำเสนอด้วยพูดง่ายว่า เราเราพูดทั้งสองด้านด้านหนึ่งคือ sector หรือกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราให้น้ำหนักการลงทุนที่ดีในส่วนที่เหลือของปีนี้นะครับเราจะให้น้ำหนักไปที่หุ้นมีที่มีลักษณะอย่างนี้ก็คืออันที่หนึ่งปัจจัยพื้นฐานแข็งแรงอันที่สองแนวโน้มผลประกอบการครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งแรกนะครับหรือไม่ก็ หนึ่งก็คือถูกผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับบางอุตสาหกรรมนะครับเพราะนั้นตัวเลือกของเราเนี่ยถ้าในกลุ่มที่เราเลือกซื้อหรือให้น้ำหนักการลงทุนที่ดี ก็จะอยู่ในหมวดที่เป็นหุ้นพลังงาน
ค่ะ
ปิโตรเคมีโรงกลั่น แล้วก็กลุ่มอาหารนะครับกลุ่มอาหารเนี่ยที่เลือกเพราะว่าความที่เขาจะมีผลประกอบการครึ่งหลังพลิกฟื้นเมื่อเทียบกับครึ่งแรกซึ่งตกต่ำมากนะครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นแนวเก็งกำไรจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
หลักๆจะเป็นอย่างนี้แต่กลุ่มที่เราให้หลีกเลี่ยงหรือว่าพยายามลดน้ำหนักการลงทุนนะครับในครึ่งปีหลังเนี้ย เราเอ่อมีการ downgrade ลงมาเหมือนกันนะครับ downgrade แบบไม่แรงนักก็จะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับที่เราเคยให้ overweight มาก่อนหน้านี้เนี่ยในครึ่งปีแรกเราก็เคยให้น้ำหนักที่ดีมาถึงตอนนี้เราลดน้ำหนักมาเป็น neutral หรือว่าเป็นระดับลงทุนที่ลงไปขั้นหนึ่งนะครับเพราะเนื่องจากตัวเลข จี ดี พี ในประเทศเนี่ยนะครับปีนี้ยังไงก็คงจะอยู่ในระดับเอ่อน่าจะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ตอนต้นปีเราเคยคาดหวังว่าอาจจะมีโอกาสเห็นบวกหกหรือบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคงเป็นไปไม่ได้แล้ว นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เราให้น้ำหนักการลงทุนที่ underweight นะครับหรือต่ำกว่าตลาดรวมก็คือถ้ามีหุ้นในกลุ่มอื่นเล่นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะสนใจมากกว่านะครับกว่ากลุ่มนี้นั่นก็คือกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือ property นะครับซึ่งเราเชื่อว่าเรื่องของ กำลังซื้อ ของคนในประเทศเนี่ยอาจจะแผ่วลงนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ เราจึงคิดว่าหุ้นในกลุ่มนี้ ความสนใจ น่าจะน้อยลงนะครับประกอบกับราคาหุ้นในช่วงครึ่งปีแรกปรับตัวขึ้นมาแรงมากๆนะครับนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งครับ
อืม ค่ะ ก็ต้องต้องรอซื้อที่บริเวณไหนคะที่ที่แนะนำ
เอ่ออ๋อหมายถึงว่าหุ้นที่หุ้นในกลุ่มที่แนะนำซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เอ่อใช้หลักการนี้นะครับก็คือว่าดูตลาดก็ได้ส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าในแง่ดัชนีเนี่ยเอ่อมีการอ่อนตัวลงมาเน้นเป็นการเอ่อเข้าทยอยซื้อนะครับถ้าสำหรับคนที่หวังผลในส่วนที่เหลือของปีนี้นั่นหมายความว่าจะต้องเป็นนักลงทุนประมาณว่าระยะกลางถึงยาวสักนิดหนึ่งแต่ถ้านักเก็งกำไรเนี่ยเล่นเป็นรายวันก็คือว่าดู
ค่ะ
sentiment ตลาดวันไหนตลาดมาในทางบวกเนี่ยวันนั้นก็เล่นไปแต่ถ้า
ก็วันนี้บวกมาเนาะมันเอาไม่
ครับ
ค่ะ
อยู่เนาะพี่ปิ่นเนาะแนวต้านอืม
ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเผื่อในในแง่ของการที่จะเข้าลงทุนในตัว sector หรือเป็นรายหุ้นเนี่ยนะครับใน sector ที่แนะนำก็คงต้องบอกว่าให้ดูที่ upside ของราคาหุ้นตัวนั้นประกอบ น่าจะเป็นตัวที่มีนัยสำคัญเพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยพื้นฐานดีแต่ว่าราคาเนี่ยเออ
ค่ะ
อะไรนะอ่อนลงมามากเกินเหตุ
อืม
ประมาณว่าเราเห็น upside สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ดูน่าผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันน่าสนใจที่จะหาจังหวะในการซื้อเหมือนกันครับ
ค่ะ เออค่ะค่ะได้ค่ะก็ก็ตามกันต่อเนาะพี่ปิ่นเนาะ
ครับคงต้องตามต่อกันนิดนึง
อืม หงอยหงอยหน่อยนะช่วงนี้
วันนี้ดูหน่อยๆ
ครับ
เนาะเออเออมันตกเพราะพอดีเราบิวกันตอนเช้าว่าโอ๊ยมันน่าจะยืนได้นะพี่ปิ่นแต่พอตอนเย็นมันยืนไม่ได้
อ๋อ ยืนได้นี่คือยืนนะยืนได้เหนือพันสามนะ
อ๋อถ้าพันสามพี่ปิ่นว่ายืนได้นะ
แต่ไม่ได้ไม่ได้มองว่าแบบว่าโอ้โหถึงขนาดว่าจะยืนแบบอะไรนะประมาณพันสามร้อยยี่สิบแล้วจะไม่มีอ่อนให้เห็นนะไม่ไม่น่าเป็นไปได้
อ๋อ ค่ะก็ต้องอ่อนตามธรรมชาติมันขึ้นแรงใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับมันมันจะเป็นอย่างเนี้ยอย่า
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร สี่เคลงมาละสิบเก้าบาท
อย่าไปตกใจกับมัน
อืมค่ะ
ครับ
จ้ะวันนี้พี่ปิ่นก็ไม่แนะนำหุ้นเลยเนาะ
เออถ้าแนะนำเนี่ยช่วงนี้พยายามหาหุ้นในกลุ่มที่อิงกับเรื่องของค่าเงิน
ค่ะตัวไหนฮะ
เล่นด้วยนะครับอย่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยแนะนำในบทวิเคราะห์เป็นตัว Delta เนี่ยนะครับก็เมื่อวานก็
อืม
perform ดีเอ๊ะล่าสุดยังดีอยู่ไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึงฮะ
อืม ค่ะ Delta ยังยืนอยู่ที่สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ค่ะ
เดี๋ยวอ๋อยังยังโอเคอยู่ยังเขียวนิดๆครับแต่เมื่อวานบวกไปหกประมาณ
อืมอืม
หกเปอร์เซ็นต์ เท่าที่เห็น
ค่ะอืมอืม
ครับ
ตัวนี้ราคาเป้าหมายพื้นฐานเท่าไหร่คะ
อ๋อทำเออเราให้ตาม เอส เอ Consensus นะครับที่ห้าบาทหกสิบ
ห้าสิบ
สตางค์ฮะเออโทษห้าสิบบาทหกสิบสตางค์พูดผิด
ค่ะค่ะ
ห้าสิบบาทหกสิบสตางค์ครับ
อืมก็ตอนนี้สี่สิบเจ็ดนะฮะคุณผู้ชม
อ่าครับเริ่มเข้าขยับเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆละ
อืมอืมห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์
ครับ ครับ ในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์จะได้ผลดีจากค่าเงินบาทนะครับที่ว่า
อืมที่อ่อนค่า
อ่าที่อ่อนค่าคือผลกระทบมันจะมีสองอันอันหนึ่งก็คือโดยอ้อม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อก็คืองบการเงินในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะเห็นผลส่วนหนึ่งละ
อืม
จากเรื่องของค่าเงินนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามันจะทำให้ margin ของเอ่อบริษัทดีขึ้นด้วยนะครับในแง่ของการขายสินค้า
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ปิน
ครับ โอเค
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
ครับ
ปินค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
Delta
ค่ะ
ค่ะ Delta แรงนะคะ
อืม